As you will it.
ไปเก็บรูนแป๊บ
Leap forward.
โอ้โหสามร้อยเปอร์เซ็นต์นี้อ่ะกูจะโดดหลบคลิปแม่งไปเสือกโดดหลบ
The prize is mine.
timing นี้ต้องถูกจารึก
Forward, pet.
ขอบคุณคลิปอ่ะ
Mm-hmm.
มีน้ำแรงเราจะกินน้ำเอ้า
Perfect.
อยากจะแหกไว้
I'm under attack.
ตัวนั้นไง
จำ
ได้ได้
Since you command it.
ตอนแรกกูว่ากูยอมตายไปหมอแล้วกัน มึงไม่เอาเลยตันสนใจแล้ว มาไง
Good idea.
ฮุกนี้มัน cooldown เลย
สิบกว่าวินี่แหละ
อ้าวกูก็แก่เลย <laughs> ไปไปเลย
Agreed.
โอ้ยฮุกไม่โดน
มันจะเอากู
Daggers am I holding up?
เพื่อนอ้อมหลังเราเพื่อน
Yes.
เอาตัวไหนตัวนอกไป
Rain down
มันตันเลย
Mine enemy. Nicely done. Since you command it.
Murder spree.
บ้าเพิ่งอยู่ตีเร็วอยู่ลองตัวตันบุก
อุ้ยเออสวยนั่นแหละ
ระวังพี่บอล
เชี่ย
โดนบอลโดน
โอ้ my god
Middle tower is
เดินทั่วจังวะ
It's probably nothing to worry
ตกหลุมกันแล้ว
Stop.
อุ้ยโอ้มันรอจังหวะนี้
We ride.
สิ่งที่รอมันเนิ่นนาน
ผมมึงวาร์ปเลยนะ
นี่อะไรเนี่ย
That
สิบแปดวิมีมา
to the battle.
ถ้าว่าถ้ามึงออกผมจะได้ออกไปดีกว่าเฮ้ย
ไม่มีก็ไม่มี
อุ้ยกัดถึงไอ้เหี้ย
ออกอีเทอร์เลนโอ้ my god
ฉาดด้วยด้วยบอล
ทีเดียว
อิตาเลียนบวกฉาดมัน
เดี๋ยวลงมาหน่อยโย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีไฟมีไฟ
The battle.
เดี๋ยวผมเอาโนให้พี่เองเอาไปพี่
ตัวมึงทำจากอะไร
เฮ้ย
โอ้
This grows interesting.
อย่าเก่งถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เอ้ย เอ้า
มาเร็วถอยมา
Radiant has fortified its structures.
เดี๋ยวแตก
แตกแตกมีอันนั้นมีจิต มีจิตอยู่มีจิตอยู่
ไอ้เหี้ยในโดน
ไม่ทัน
อ้าวจะทำอะไรพ่อหนุ่ม
โดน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 มาโดนเฮเว่น
ทำอะไรเออสวยพี่
The enemy's bottom tower
ตายห้า
That should the Radiant the enemy's bottom barracks has been destroyed.
เดียวโดน report แน่มึงรอดูรอด
Has fallen.